เคยให้โอวาท ซึ่งเจ้าพ่อคนนั้น แม้แต่เจ้าพ่อนครบาล ยังไม่อยากจะต่อแหย่ด้วยเลย เพราะเป็นเจ้าที่ ที่ติดสีเขียว แต่เข้ากันได้ดีกับสีกากีใหญ่ๆบิ๊กๆทำให้หนวด เสนอตัวเป็นเอเย่นที่จะแย่งเจ้าพ่อ ขนลำเลียงกัญชา จากอีสานเข้าเพชรบุรี ก่อนส่งออกไปยังเมืองนอก การทำแบบไม่บอกกล่าวเจ้าพ่อเช่นนั้น เป็นสัญญาณบ่งบอกหายนะ ได้ดีที่สุด หนวดเมืองเพชร เกิดความลำพอง คือต้นเหตุให้เกิดความประมาทเมื่อวันที่ 6 ตุลาคม 2531 ขณะที่หนวดเมืองเพชรและภรรยาคือนางปราณีโตเจริญ หรือแดงเมียคนใหม่ของหนวด ซึ่งมีมือปืนติดตามไปด้วย คือนายประสิทธิ์พุ่มกุมาร ได้ขับรถปิกอัพนิสสันบิ๊กเอ็มสีน้ำเงิน ออกจากตลาดเมืองเพชร มุ่งหน้าไปยังอำเภอท่ายาง เวลา 11.50 น.รถคันดังกล่าว มีหนวดเมืองเพชร ทำหน้าที่คนขับแล่นมาถึงตำบลท่าเสนอำเภอบ้านลาด ในกิโลเมตรที่ 170 ถึง 171 ได้มีรถปิกอัพบิ๊กเอ็มตัวแรงสีแดง ไล่ตามหลังมาด้วยความเร็ว และแซงรถของหนวดขึ้นไป ก่อนชะลอความเร็วอยู่กลางเลน พอรถของหนวด ขึ้นทะยานขนานข้าง พอดิบพอดี มือปืน3คน ซึ่ง1คนนั่งข้างคนขับ อีก2คนอยู่กระบะ ใช้ปืนพกขนาด 11 มม และ 9 มม ยิงถล่มใส่รถของหนวดเมืองเพชร จนทำให้เสียหลักลงไปนิ่งสนิทบริเวณข้างทาง ก่อนมือปืนทั้งสองคนที่อยู่ท้ายกระบะ จะกระโดดลงไปยิงซ้ำอีก4นัด ใส่ร่างของหนวด ปลิดวิญญาณ ให้ตามลงไปรับกรรม ส่วนนางปราณีถูกตะกั่วเข้าศีรษะ1เมตรตามสามีไปเวลาไล่ๆกัน ขณะที่นำตัวส่งโรงพยาบาล จบตำนานหนวดเมืองเพชร สุดยอดคนคุมสุมมือปืนที่เล่าขานนานมา ท่านผู้ชมครับ เงินที่หาได้ใช่ความสุขที่แท้จริงไหม การข่มเหงคนอื่นเพื่อเอาเงินมา สุดท้ายแล้วเป็นความสุขระยะสั้น ยังไงชีวิตเรา ใช้มีความสุขตั้งแต่วันนี้ ใช้ชีวิตอย่างพอเพียง ไม่อยากจนเกิดความทุกข์กราบลาท่านผู้ชมในวันนี้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ